ก,ก่อนหน้านี้ชาบูได้รู้จักเพื่อนใหม่และภารกิจการให้อาหารเต่าตอนนี้จะได้ลองทำางานจริงของนักอนุรักษ์เต็มวันแล้วค่ะวาวันนี้หลังจากที่เรา,าดูแต่ละส่วนในการอนุรักษ์เต่าทะเลกับพี่นักรักเต่าทะเลแล้วพี่จะมีภารกิจให้น้องชาบูเนี่ยล้างทำความสะอาดบ่อนุบาลคิดว่าน้องชาบูจะ สามารถทําได้ไหมครับทําได้ค่ะโอ้สามารถทําได้พร้อมแล้วลงเลยล้างตรงความสะอาดบ่อเนี่ยจะไม่ใช้น้ํายาล้างพื้นเผื่อว่ามันจะมีสารตกค้างตกตุวงครับต้องใช่เดี๋ยวเต่าจะป่วยน้องชบูขัดด้วยครับขัดเลยขัดเลยการล้างบ่อเป็นงานที่ต้องทําทุกวันเพื่อให้น้ำสะอาดปราศจากเชื้อโรคเต่าจึงจะโตและแข็งแรงค่ะ เมื่อเราอาล้างทาความสะอาดบ่อเสร็จแล้วเราก็จะนํานเตามาลงแล้วก็ค่อยๆเติมน้ําอาน้องชาบูก็จับเตาวางที่พื้นได้เลยครับ รงพยาบาลเต่าด้วยเหรอคะอ๋อมีครับแล้นี่เราจะมีโรงพยาบาลสําหรับรักษาเต่าทะเลโดยเฉพาะเลยเออซึ่งเราก็จะมีมีเจ้าหน้าที่มีคุณหมอมีศัตวแพทย์แล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ในการรักษาเต่าส่วนหนึ่งที่เราเลี้ยงไว้ที่ในบ่อนอุบาลส่วนหนึ่งมีการเจ็บป่วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็โดยเฉพาะจะเป็นส่วนใหญ่ที่เขาป่วยมาจากในธรรมชาติหลักๆเลยเขาจะติดอ้วนมา แล้วก็จะกินพวกขยะพวกถุงปฏติกเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าต่อแต่ละตัวป่วยมายังไงบ้างนะคุณหมอต้องดูยังไงบ้างไปดูเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับมีคุณหมอคุณหมอสวัสดีออค่ะคมุนตายเลยอ่ะ ตัวนี้ยังไม่ตายแต่ว่าน้องไม่สามารถที่จะว่ายน้ําขึ้นมาหายใจเองได้ค่ะเต่าเนี่ยหายใจด้วยปอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสจมน้ําได้เหมือนคนอันนี้เป็นเต่าเกยตื้นเป็นแบบโคม่ามาเราก็คือเมื่อกี้หมอป้อนอาหารล้วทีนี้ลงน้ําเพื่อที่จะให้เขามีการขยับขยื่นแล้วก็เคลียร,ระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดิอนอาหารก็เลยต้องเอาเขาลงน้ําแต่ว่าเขาไม่สามารถหายใจเองได้อะค่ะก็เลยต้องช่วยยกพยุงอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยเลยเนี่ยคุณหมอเนี่ยคุณหมอต้องเสียสละนะต้องเหนื่อยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเนี่ยหลายชีวิตที่นี่ได้รับบาดเจ็บจากขยะทะเลและอวนประมงต้องอาศัยความรักและความอดทนเพื่อฟื้นฟูพวกเขาให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะท่านชาวบุญเห็นไหมที่ว่าเต่าที่ที่ป่วยมาแต่ละตัวที่เราไปดูมาเพราะป่วยมาจากอะไรสาเหตุหล,กลักๆก็อย่างนี้อันนี้ก็มีติดอวนนติดอวนมาจากในในในทะเล แล้วก็มีเบ็ดด้วยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ดูตัวโต,วต,วต,วตวนะติดเบ็ดมากินเบ็ดมาอันนี้เบ็ดมีกินก็ไปก็มีเชือกอ้างมีเนีย่ยถุงปฏิขยะทะเลเรามีส่วนช่วยยังไงบ้างอันดับแรกก็คือเราไม่ทิ้งขยะถุงปติลงชูทะเลเพื่อไม่ให้เต่าก็กินอันนี้น้องชาบูทําได้ไหมครับจะไปบอกเพื่อนๆว่าถ้าทิ้งขยะลงในน้ำมเนี้ยเดี๋ยวต่าจะเดี๋ยวร้อนแล้วเดี๋ยวก็จะป่วยโอ้เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยหนึ่งเสียง บอกกระจายกันทั่วไปทีนี้ mm. ก็จะทําให้เรามีเต่าทะเลให้คงอยู่ต่อไปจะได้รุ่นต่อไปได้ดูต่อไปเต่ามันจะสูญพันธุ์แล้วหรอคะอ๋อสูญพันธุ์ครับถ้าเราไม่ช่วยการอนุรักษ์กเอาไว้อย่างนั้นเต่าที่เราเลี้ยงไปเราก็ต้องปล่อยกลับไปชูทะเลเพื่อให้เขาไปขยายพันธุ์อ่าเดี๋ยวเราก็ไปปล่อยเต่ากันต่อนะครับ เมื่อเต่าแข็งแรงพอภารกิจสุดท้ายก็คือการพาพวกเขากลับสู่บ้านที่แท้จริงนั่นก็คือทะเลที่กว้างใหญ่ค่ะความสำคัญของการปล่อยเต่าไปทะเลนเนี่ย คคืออะะไรรมันเป็นการที่เรารู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จที่สามารถอนุบาลน,น้องเต่าทะเลเนี่ยให้กลับคืนสู่บ้านของเขาแล้วก็เพื่อให้เขามีชีวิตมีวงจรชีวิตที่สืบเนื่องมั่นคงยั่งยืนตลอดไปแล้ววิธีการปล่อยเต่าเนี่ยก็ทำยังไงบ้างคะการกลับนะครับเดี๋ยวขา้าใ,ใ,ให้น้องจะดู่าอ,อ,อยูอ่<อ>ยยรไไว้ถึงพื้นไว้ถึงพื้นอย่าใ,ให้หน้าทิ่นอ่า เป็นนัอนุรักษ์เต่าทะเลไม่ใช่แค่งานแต่คือหัวใจที่อยากปกป้องชีวิตเล็กๆเ,เหล่านี้ให้ปลอดภยัยและอยู่คู่ท้องทะเลตลอดไปค่ะเป็นยังไงบ้างครับน้องชาบูวันนี้ได้ฝึกงานที่สูนอนุรักษ์พันธเต่าทะเลกองทัพเรือของเราเรียนรู้พเพิมเติมว่าเราเนี่ยต้องช่วยรักษาทะเลห้ามถงขยะหรือว่าถุงพลาสติกอะไรไม่งั้นมันเนี่ยอาจจะป่วยได้แล้วก็มันก็จะสูญพันธุ์แล้วก็ ก็จะไม่มีเต่าทะเลเหลืออีกแล้วใช่ครับถ้าเพื่อนอยากมาดูเต่าแบบน้องชาวบูหรือว่าเปิดเต่าเนี่ยมาที่นี่ได้ใช่ไหมคะใช่ครับศูนย์อนุรักษ์พันธุเต่าทะเลกองทัพเรือเนี่ยเปิดรับนะักท่องเที่ยวทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา0830จนถึง1800ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับพวกเราสามารถมาชมที่สวยรักพันเก่าทะเลก็ได้โดยการลงทะเบียนติดต่อล่วงหน้าตามเว็บตามคอนแทคที่มีนะครับในช่วงที่เรามีเต่าเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถสนับสนุนให้ท่านได้ปล่อยร่วมกับเราได้ตลอด <Yeah. S 1> ครับขอบคุณเี่ะมากเลยนะคะขอบคุณค่ะให้มาสอนหนูให้เป็นนักอนุรักษ์เต่าค่ะช่วงหน้าหนูทะเลเราจะพาพเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้เราจะมุความเพื่อนไปเล่นเกมที่ เราเนี่ยสาม,มารถออกแบบเองได้ที่นี่เลยค่ะเกมพอลลี่ <Yeah! S 1> หนูทดลองทิตตันเอ็กซ์พอลล่า